สวยมาก
รอด สวัสดีค่ะทุกคน ดีใจมากๆเลยคือล่าสุด reaction นะคะของเราที่เรากับเจนัทที่ดูไปอ่ะหรือว่าเรียกว่าบิงแก่เนาะก็คือ
เออ บิงแก
บิงแก่ในตำนานก็คือว่าตอนนี้ reaction ของเรากับเจนัทคลิปนั้นน่ะปาไปสามแสนกว่าแล้วว้ายเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่
ว้าว เขาดูอะไรกันสามแสนน่ะ
ก็คือด่าค่ะ
หรอเออเพราะเขาบอกว่า
หนึ่งแสนห้าห้าหมื่นคนคือด่า
จะกดพอสทำไม
<laughs> ไม่คือฉันก็เลี่ยงอันนี้ไงลิขสิทธิ์แต่ก็โดนลิขสิทธิ์อยู่ดีเอาเป็นว่าวันนี้เราก็จะมาดูแบบปล่อยใจ
เออ ปล่อยใจ
ดูดูไปเลยลิขสิทธิ์จะจะจะตัดก็เชิดจริงๆอ่ะช่องของ Ladyblossom นะคะคือลบคลิปไปเกือบหมดแล้วแต่คลิปสองคลิปที่ลบไม่ได้คือ reaction กับเจนัท
อ่า
คือมันเป็นคลิปที่แบบว่าคนน่ะบอกว่าอย่าลบนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเออชอบให้ดูชอบมาทำกันอีกก็คือเป็นตำนานช่องปีละคลิป
อืม ได้ก็เป็นแบบเป็นธีมของช่องนี้
ก็คือช่องมีแต่
ว่า
reaction ปีละคลิปไปดูได้เลยเพราะว่าอ่า
reaction
How You Like That ก็สองปีที่แล้ว
อ่ะ
แล้วก็ Kill This Love
เออ Kill This Love
สามปีที่แล้วแล้วเพลงนี้เพลง Pink Venom
วันนี้เรามาเพราะว่าอะไรนะ เพราะว่ามันมีเพลงเพลงนี้ spoil ออกมา
เพลงใหม่ มันก็ต้องมาอยู่แล้วเข้าใจปะ
เออ
แต่แต่แต่ เอ็ม วี เนี้ยปล่อย สิบเอ็ดโมง
ตอนนี้เวลากี่โมง
ตอนนี้ สิบเอ็ดโมง
สิบนาท
สิบนาทีแล้วสิบนาทีที่ใช้ไปคือการเขียนคิ้วของเจนัทค่ะ
ี เออขอโทษทีคิวมันเขียนยากอ่ะ
นี่วันนี้มาลุกแบบว่าเจนนี่
วันนี้มาลุกแบบธรรมดา
แม่เจนนี่
แม่เจนนี่อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเกริ่นก่อนคือว่าการกลับมาครั้งเนี้ยเหมือนแบบน้องๆสี่คนเหมือนจะได้ไปโชว์ที่
วี เอ็ม เอ ใช่ไหม
วี เอ็ม เอ สักอย่างที่เป็นศิลปินเกาหลีกรุ๊ปแรกนะที่ที่จะได้ไปโชว์
ใช่ใช่ใช่และเป็น girl group วงที่ห้าของโลกที่ได้ไปเอ่อโชว์ในเวทีนี้ใช่เอ่อ
อืม จริงเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนัดจะนัดนัดจะนัดไว้ล่วงหน้าดีกว่ามาดู
Pink Venom
reaction วี เอ็ม เอ ไหม
ได้ได้เลยไม่ติด
เออเออเผื่อแบบน้องๆจะโชว์เพลงใหม่ในอัลบั้มด้วย
มันยังไงเรากรี๊ดอยู่แล้วเพราะว่ามันโชว์
เออ
on stage แล้วเรากรี๊ดเก่งอยู่แล้ว
เอาโอเคไปดูกันเลยดีกว่าอยากดูละ
เริ่มค่ะ
ทำไมฉันตื่นเต้น
อืม
อุ้ย
กูเจิ้งหนึ่ง
ตรงฟานเลย
มันคือเครื่องดนตรีจีนเนาะ โอ้
เจนนี่เปิดตลอดไป
เผ็ดเนาะเผ็ดมาก ว้าย เจ้านายเหรอ
ว้าวอ๋อไม่ใช่ซาฟทูบ
เอาตกใจ
รอบนี้ขอดูเป็นลุคเป็นอะไรก่อนแต่อีกอีกรอบหนึ่งมาดูแบบเนื้อหาเพลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออเนาะ หุยโรเซ่สวยอ่ะ เราจะใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก
สวยขึ้นนะสวยขึ้นมากนะ
เออ เจ้าหญิงเกาหลีเนาะต้องเป็นชุดอย่างเงี้ย อืม อืมอืมอืมโว้โว้ อ่ะอ่ะอ่ะ อืม โอ้ street มาก
เซลีนสุดๆ
อืม หมวกนี้ขายหมดนะ เดี๋ยวรอดูเลย
แล้วถ้าคนหัวล้านใส่เหรอ
ก็เดี๋ยว วัดผมเข้าไป
อุ้ยสวยมาก
อืม
เรื่องความสวย เอ็ม วี นี้จีซูก็ เอ็ม วี พี อยู่นะ
เออผมอ่ะ ก๊อปดีกว่าก๊อปผม โรเซ่เริ่มร็อกขึ้นเนาะ
ก็มันเป็นเพลงของเขาไงฮะโซโล่เดี่ยว
อืม
เลิศเลิศเลิศ
โอ้ยอันนี้อันนี้ดีอ่ะ
เลิศ key visual มาแล้วหนึ่งลุค อ่ะลุคนี้
เออโว้โว้โอ้อ่าอ่าอ่า อุ้ย โอ้ เลิศ
อืม
เอาจริงโรเซ่เหมือนพระเอกหนังจีน
พระเอกเลยเหรอ
ทรงผมไงทรงผม
อ๋อเออเออเออ
สวยอ่ะแต่โอ้สวยมาก
รอด ใครที่รอน้องเปิดผมหน้ามา
ราชาชาชา
รัฐทะรัฐ
เออลุคนี้เนาะลิซ่าเปิดเปิดหน้ามาออก อืมมาเรามาคุยดีกว่า
คุยก็คือว่าเมื่อกี้ดูไปใช่ไหมเรารู้สึกว่าตอนท่อนฮุกอะท่าเต้นมันอ่าเอื้อให้สำหรับเป็น TikTok ไวมากขึ้นน่ะรู้สึกว่ามันเต้นไม่ได้ยากเท่าเดิม
อืม เนอะใช่ไหมใช่ไหม
มันเป็นเป็นท่าแบบเหมือนเหมือนมือมือไม้เป็น
เออท่าเต้น
lead มือส่วนใหญ่
นี่นี่ชอบที่ยกสะโพกขึ้นยกสะโพกแล้วจบเลยง่ายแล้วใครทำตามก็ได้อย่างเงี้ย
เออ เออ ใช่ เหมือนกับว่าสิบห้าวิคนต้องจำอะไรเงี้ย
เนอะ ใช่ไหม
รู้สึกว่าเมื่อกี้ว่าท่ารู้สึกว่าไม่ค่อยได้ยากมากแต่อาจจะยากก็ไม่รู้นะแต่แบบ
ยังเรายังไม่ได้เห็น stage เนาะแต่ว่าเท่าที่ดูเอ็ม
เออ แต่เท่าที่ดูอ่ะ
วี เนาะ
มันรู้สึกว่าเป็น for TikTok อ่ะสมัยเนี้ย
คืนนี้แหละสีลมซอยสอง
ใช่คืนเนี้ยคืนเนี้ยสีลมแตกรัฐททากันทั้งสีลม
เออ Pink Venom เจอที่สีลมนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกรอบหนึ่งรอบนี้ขอฟังแบบเหมือนรายละเอียดเพลงเพราะเพราะเขามีซับไตเติลแล้วนี่ก็มีครูภาษาเกาหลี
แล้วเออแล้ว ยังไม่ได้เป็นครูค่ะแต่ว่าเรียนเฉยๆเรียนเฉยๆมา
ได้ปริญญาบัตรนะคะ อ่ะอ่ะดูอีกรอบหนึ่ง
อืมอุ้ยมีสาวกเราเพิ่งเห็น เป็น feel แบบดีดให้สาวกฟัง
ใส่ วี อาร์ ด้วยนะ แบบโควิด
อืม
สิบเก้า อะไรเงี้ย
Kick the door อืม
แต่ส่วนใหญ่เขาใช้ภาษาอังกฤษเนาะเพราะว่ามันเริ่มเป็น
ห
international
ลังๆเนาะมันพอช่วงสามปีหลังอะแบ็คพิงใช้ภาษาอังกฤษยัดเข้าเออยัดเข้าหมดเลยอะก็ต้องเป็นเพลงอินเตอร์ขึ้นนิดนึงก็ต้องไม่ได้ขายตลาดเกาหลีอย่างเดียวต้องขายตลาดทั่วโลกก็ต้องภาษาอังกฤษแหละอืมนี่ท่อนฮุกเลิศนะ
girl group แล้วอะ ส่วนใหญ่นะ This that pink venom this that pink venom
อืมอืม
เนี่ย ภาษาอังกฤษหมดเลย
Straight to your dome like อ่ะอ่ะอ่ะ
Taste that pink venom เห็นไหมล่ะ กินพิษฉันสิเห็นไหมล่ะ
อืม
งูสิงสุดๆ เนี่ย
อืม
ไม่มีไม่มีภาษาเกาหลีเท่าไหร่เลยนะ
อืมมันไม่ได้วันเทนโกเบคีอะไรอย่างงี้เนาะ
I'm still in Celine
อืม
ฮะเจนนี่ก็แล้วภาษา
แมนเชสเตอร์จริงๆด้วยสร้อยสร้อยของไอ้นี่จริงๆด้วย
ใช่ ทีมแมนเชสเตอร์กรีดละ
สร้อยของวันนี้เราก็ใส่มานะคะหุย
ใช่อะไร
วิเวียนเวสต์วูดแต่เราเป็นสร้อยเล็กเป็นแบบแอปนี
แต่จีซูพูดภาษาเกาหลีเป็นตัวแทน represent
อืมโอ้สร้อยอ่ะ Tiffany and Co นะคะ
โรเซ่ก็พูดภาษาเกาหลี Taste that pink
แต่ด้วยความท่อนแรปอะมันก็จะต้องเป็น feel ภาษาอังกฤษนิดนึงอย่างเงี้ย
เออเพื่อให้มัน
เออให้มันแบบดูอินเตอร์ให้มันดูแบบว่าทั่วโลกเข้าถึงได้
ชอบ
ชอบมากเลยอียกสะโพกเนี่ย
ชอบอ่ะ แล้วท่อนที่โยกสะโพกเป็นคำว่า taste that pink venom อ่ะ คือชิมพิษฉันสิแล้วก็
อืม ก็คือ
ยกโพกอ่ะ <laughs>
ไม่เอายาพิษไว้ตรงสะโพกอย่างงี้แล้วก็มาชิมสิ อุ้ยลิซ่ามีฝ่ายใต้ตาเหมือนสาวประเภทสองในเมืองไทย
วอนยองวอนยอง อาจจะเป็น makeup ที่เขาชอบ
<laughs> เออ
เพราะว่าโซโล่ก็มีฝ่ายนี่เห็นอยู่
เออไม่เวลาแต้มอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ชอบแต้มเพราะเขาเรียกว่าเป็นฝ่ายเสน่ห์
อืม อืม
อุ้ยเมื่อกี้ใครเจาะปากนะมองไม่ทัน
จีซู
โอ
มันเป็น้ลุคของคีวีชัวที่เขาจอปากแล้วตัดหน้ามา
ย
แต่ว่ามันเกาหลีมันชอบเอาแบบมาหลอกอ่ะ เอาลุคมาหลอกอ่ะ
อืม
นึกว่าลุคนั้นจะมีใน เอ็ม วี ไงแต่ว่าไม่มี
อยู่แล้วเออแต่เกาหลีชอบเป็นอย่างนี้
อ๋อ หลอกให้กระเทยไทยตัดชุดไงแล้วก็ไม่ได้ใช้
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะตัดชุดอะไรถ้าเราแบบงบจำกัดเราต้องดูชุดที่มัน
อืม
final ที่สุดของเราแล้วอย่าเพิ่งดูชุดแรกเพราะว่าเราอาจจะโดนหลอกได้
อืม ไหนไหน อยากเห็นยอดวิวนะอยากเห็นยอดวิวใน ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแรกอันนี้ปะไม่ใช่
ไม่ใช่นี่เพียงเจ็ดล้าน
หรอ เจ็ดล้านแล้วยี่สิบนาที
ปกติมันทำสถิติเท่าไหร่เราไม่ค่อยไม่ค่อยวัดเลย
ชั่วโมงหนึ่งเหมือนสิบล้านปะ
นี่ยี่สิบนาทีเจ็ดล้านเหรอ หุยตายห่า
จริงปะเหมือนตอนนั้นน่ะที่เราดูอ่ะยี่สิบนาทีเหมือนสามล้านหรือว่าสี่ล้านปะ
อื
เออแต่ตอนนี้มันเจ็ดล้านน่ะคือถ้าเกิดใครที่รู้อะไรนะคะแล้วเราสมมติว่าเราให้ข้อมูลผิดอะไรอ่ะคือเราเราอ่ะ
ม เอา แยงได้นะยินดียินดีรับ
หน้างานอ่ะเราไม่รู้แล้วก็สามารถคอมเมนต์ข้างข้างล่างได้
เออ
น้อมรับเพราะว่าบางทีเราก็พูดไปก่อนเหมือนเราจำมาแล้วก็เลยพูดไปก่อนเราเห็นอะไรเราก็พูดไปก่อนอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
reaction นะคะของบอสซัมแล้วก็เจนัท
บริงแก่อุ้ย
เมื่อกี้ขอโทษทุกคนด้วยเสียงไม่เข้า
เออนิดนึง
เราเลยต้องมาปิดคลิปใหม่เมื่อกี้เราพูดไปเยอะมากพูดถึงแบบว่า
โอ้ยเมื่อกี้พูดเรื่องความซาบซึ้งในใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับ Blackpink อะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ เพราะว่าเจนัทบอกว่าแบล็คพิงค์อาจจะไม่ต่อสัญญา
ซึ่งอันนี้เป็นข่าวลือนะแต่ว่าเราอะถามมาใจจริงเราอยากให้ต่อสัญญามากเพราะเราก็อยาก support น้องเป็นวงต่อไปเรื่อยๆแต่แต่ต่อให้น้องจะต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญาเนี่ยก็
อืม อืม
เราก็จะ support ในทุกทุกทุกเอ่อ
ใช่ support พอที่จะ support ไหว <laughs> ไม่ใช่แบบสร้อยคอ่ร้อยล้านก็ไม่ไหว
เออใช ไม่แต่เราก็แชร์ได้เราก็พูดถึงเราก็ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะ
อืม อืม
support ในในทุกทุกก้าวของน้องๆทั้งสี่คนเลย
ตั้งแต่มีวงแบ็คพิงค์มาทำให้วงการเนี้ยรู้สึกว่าน่าตื่นเต้นน่าแบบน่าสนุกมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
คือมีอิทธิพลต่อในในในวงการเพลงของทั้งไทยและเกาหลีอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่มีเดียพล อืม ใช่ใช่ใช่
เพราะเวลา
ของโลกด้วยนะเอาจริง
เออของโลกด้วยเพราะเวลามาทำอะไรอ่ะมันเป็นปรากฏการณ์หมดเลยทุกอย่างเป็นไวรัลหมดเลยแบ็คพิงค์จะทำอะไรจะเต้นเพลงไหนหรือว่าจะขึ้นคอนเสิร์ตอะไรคือมันเป็นการที่พูดถึงในประเทศไทยแล้วก็ของโลกด้วยเพราะฉะนั้นแบบก็เราก็จะสนับสนุนน้องต่อไปเรื่อยๆแต่ต่อให้จะต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญาก็อันนี้ขึ้นอยู่กับน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่ อืม ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะวันนี้ที่เข้ามาดู reaction ของ Blossom แล้วก็เจนะยังไงฝากช่อง Ladyblossom ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็ช่อง
สารวินัทค่ะ S A I L O R V E N U S ค่ะ
แล้ววันนี้อย่าลืมไปพบกับ live performance นะคะที่สีลม
ที่สีลมซอย สีลมซอยสองเจอแน่ชีเต้นแน่นอนเพราะ
อย่าดูถูกความสามารถกระเทยไทย
เพลงนี้มันท่าไม่ได้ยากมากชีมาแน่คืนเนี้ยรอเลย
เตรียมกล้อง fancam ไว้เลยเพราะว่าวันนี้สีส้มสีสีส้ม
สีลมสีลม
สีลมซอยสองซอยสี่มีแน่นอนนี่ก้าวพูดว่ามีแน่นอนถ้าเกิดใครอยากดู
มี มีแน่นอน
ไปดูได้อ่ะวันนี้ไปแล้ว อันยอง
รักนะ ซาร่าเย่
แล้วชอบยกคุณ บ๊ายบาย